สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบเจอยายนิวคือเก่าเลยจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดี บอสบอยซ้อแอนหวานมากน้ำตาลเรียกพี่พี่น้อง FC กับคอมเมนต์รัวๆน่ารักมากพี่น้องจ้าอ่าบอสบอยแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องหมวกเหล็กสระบุรีคำนี้ชมฟรีนะครับพี่น้องพร้อมรูปสวยๆกับซ้อแอนอรดีสวยสวยพี่น้องแล้วเราก็ส่งกำลังใจจ้าลูกบอยลูกแอนมันหมันปังๆเด้อจ้า FC กับคอมเมนต์รัวๆพี่น้องอยากไปดูจังเลย สวยหล่อมากค่ะบอสซอพี่น้องนะฮะค่ะเจอกันนะคะ น้องเพชรน้องพลอยมาไหมคะ คนหมวกเหล็กยินดีต้อนรับค่ะ ส่งกำลังใจค่ะบอสซอมักคู่นี้ติดตามมาตลอดค่ะ ตั้งแต่บ่าวบอยแอบมักน้องแอน ส่งกำลังใจนะคะ สวยหล่อมากค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลยค่ะเฮงๆปังๆนะคะ ส่งกำลังใจให้นะคะ บอสซอยเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ อยากไปเบิ่งเด้มื้อนี้อยู่บ้านซับเหวอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเจ้าภาพใหญ่ใจดีป้าจำเนียนบุญกฐินสาธุอนุโมทนาสาธุเสียดายแฮงครับ ผมอยู่ใกล้ๆแต่ไปบ่ได้ครับค่ะลูกน้อย เปิดลำโพงแฮงๆเด้อครับ สิจอบฟังเสียงโอ้ยแต่เสียดายเนาะพี่น้องอยู่ไกลๆบ่ได้ไป อยู่บ่ไกลปานใดจ้า แต่บ่ทันได้ ส่งกำลังใจให้นะจ้าหมอลำใจเกินร้อย ทุกคนบอสบอยซ้อแอนเฮงๆปังๆนะคะอุ้ยพี่น้องอยู่ไกลๆเสียดายเนาะผู้ใดบ่ได้ไปเนาะพี่น้องเพิ่นว่าหน้าฮ้านม่วนม่วนพี่น้องจ๋าส่งกำลังใจให้ทุกคน หล่อสวยมากค่ะ คู่รักคู่นี้และทุกคนใจเกินร้อย สวยหล่อกันทุกคนเลยค่ะ รออยู่ค่ะ คุณบอยคุณแอน คนสวยหวานมากค่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะ น่ารัก แหงแงงแหงงามแหงแงงแหงหล่อพี่น้องแม่นอีหลีพี่น้องจ๋าแหงแงงแหงงามซ้อแอนพี่น้องจ๋าสวยงามค่ะ น้องเพชรน้องพลอยมาไหมคะติดตามตลอดค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่งกำลังใจค่ะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นภารกิจมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ บอสบอยซ้อแอนเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ พี่น้องหมวกเหล็กซับเหวซับสนุน วังม่วงรอต้อนรับรอไปชมค่ะ พี่น้องโอ้ดีใจผู้ใดได้ไปกะ แสดงความยินดีนำเด้อพี่น้อง ใจเกินร้อยเดินทางไกลมากวันนี้กำลังใจบอสและซ้อนะคะ ใจเกินร้อยเฮงๆปังๆรวยๆจ้าแม่นพี่น้องใจก็ขอให้บอสบอยเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย